The North องศาเหนือ พื้นที่สื่อสารของคนเหนือ และนี่คือคนเหนือส่วนหนึ่งที่ร่วมปฏิบัติการจากพื้นที่ของตัวเก่า
บ้านศรีดอนชัยเป็นพื้นที่หนึ่งที่กำลังถูกจับตามองเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเศรษฐกิจ
รอบๆตัวเมืองน่านจะมีกลองปูจาอยู่ แต่ไม่ค่อยมีการใช้งานบ่อย
จริงๆแล้วน้ำพริกหนุ่มทำไม่ยากเลยนะครับเพียงถ้าเป็นสูตรทางเหนือทางเหนือ
แต่บางคนเขาก็ขี้เกียจแล้วว่ารุ่นใหม่ไม่เอาแล้วก็จะไปขับแท็กซี่ขี่มอเตอร์ไซค์กันหมด
แม้ที่ทางประชาคมอาเซียนพยายามที่จะเป็นหนึ่งเดียว แต่สำหรับคนหนุ่มสาวที่นี่ยังคงรอการยอมรับในฐานะพลเมืองของรัฐ
อำเภอเนินมะปรางแสดงให้เห็นถึงทางเลือกในการจัดการท่องเที่ยว
นั้นชีวิตกับต้นไม้มันเป็นสิ่งเดียวกันครับ
เรื่องราวที่หลากหลายจากมุมมองที่แตกต่าง ร่วมกึดร่วมแชร์ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในปฏิบัติการสื่อสารของคนเหนือ โดยส่งคลิปวิดีโอ คลิปมือถือ ภาพนิ่ง ข่าวสาร และข้อมูลต่างๆ มาที่ Facebook Fanpage ที่ปรากฏอยู่นี้ และติดตามรายการ The North องศาเหนือ กู้เจ้าวันจันทร์เจ็ดโมงเกิงตั้งไทย พี บี เอส ฮ้อนหนาวกี่องศามาช่วยกันวัดนะเจ้า